การแข่งขันเรือยาวประเพณีที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเปิดฉากขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่นะครับโดยมีทีมเรือเข้าร่วมการแข่งขันมากถึง37ทีมแล้วก็มีช้างเข้าร่วมงานนี้มากถึง34เชือกครับ นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับประจำปี 2558 ท่ามกลางแฟนๆเรือยาวชาวจังหวัดบุรีรัมย์และก็จังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมงานสองฝากฝั่งลำน้ำมูลจำนวนนับหมื่นคนเลยทีเดียว ซึ่งพิธีเปิดงานวันนี้นะครับจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มีพิธีเส้นประกำช้างหรือว่าการบูชาบรรพบุรุษคนเลี้ยงช้างของชาวกุยนะครับซึ่งเป็นชนเผ่าเลี้ยงช้างในอำเภอสตึกเพื่อเป็นการแสดงความเคารพและเพื่อเป็นความสิริมงคลนะครับ พร้อมกับการแสดงยุทธหัตถีโดยมีช้างจากอำเภอสตึก และจังหวัดสุรินทร์เข้าร่วมพิธีมากกว่า34เชือก ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของวันนี้ก็คือพิธีเห่เรือนะครับ ขบวนเรือพระที่นั่งจำลองเรือสุพรรณหงส์เรือนารายณ์ทรงสุบรรณและเรืออนันตนาคราชนะครับตามด้วยขบวนเรือท้องถิ่นและขบวนแพศิลปวัฒนธรรมวิถีชุมชนคนลำน้ำมูลสร้างความประทับใจให้กับผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก ขณะที่เรือยาวประเพณีคู่เปิดสนามในประเภทเรือไม้กอ40ฝีพายผลปรากฏว่าทีมเรือเจ้าพ่อผูหวายจากจังหวัดนครพนมนะครับในร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะทีมเรือพระนครนาวาจากจังหวัดสกลนครไปอย่างเฉียดฉิว โดยThaiPBS เตรียมถ่ายทอดสดเรือยาวประเพณีอำเภอสตึกคู่ชิงชนะเลิศนะครับทั้งประเภทเรือไม้กอและก็เรือไม้ขอรวมไปถึงเรือโลหะในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 14:05 น.เป็นต้นไป
เอาเลยครับพี่